ค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ ในส่วนสัปดาห์นี้เราซื้อก็จะ เอ่อ มอบให้เป็นภาระงานนะคะ ก็คือจะเป็นการบ้านในเรื่องของการทักทายนะคะ เรื่องเดียวกับสัปดาห์ที่แล้ว และในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นภาระงานเกี่ยวกับ พูดประโยคสนทนาถามตอบนะคะ จะเป็นประโยคสนทนาที่เราซื้อได้กำหนดไว้ให้แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ประโยคมีทั้งหมดสามประโยคดังนี้นะคะ ประโยคแรกเราจะพูดว่า你好你好吗你好我很好你呢我也很好谢谢คำว่า谢谢ไปคำสุดท้ายนะคะ คำว่าขอบคุณสามารถพูดซ้อนกันสองครั้งได้ หรือว่าจะพูดแค่ครั้งเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ลองมาพูดใหม่อีกครั้งนะคะ你好你好吗你好我很好你呢我也很好谢谢คำที่มีลูกน้ำนะคะ ก็คือการเว้นวรรคนะคะ ก็คือเราไม่ต้องพูดเร็วนะคะ พูดให้มีจังหวะนะคะ แล้วก็ประโยคนะคะ การสนทนาก็ตามรูปภาพเลยค่ะ มีสามประโยคดังนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ลองไปฝึกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หรือว่าถ้าคล่องแล้วก็อัดเป็นวิดีโอนะ ก็ส่งเข้ามาในโน้ตกลุ่มเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
再见。